ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องผู้ทุกคน คลิปนี้นะครับ เราจะมาจับสองตัวล่างนะครับจริงๆตัวเลข ได้สรุปไปแล้วนะครับได้สรุปไปแล้วล่ะเป็นเก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์นะ สามห้า สามหก สามศูนย์ ห้าห้า ห้าหก ห้าศูนย์นะครับ เป็นสองตัวล่างนะ แต่สูตรหลักหน่วยนี้นะสูตรหลักหน่วยได้ลงให้ไปแล้ว นะครับ <coughs> แต่หลักสิบ ยังไม่ได้ลงลงไปสูตรหนึ่งมั้งที่ว่าได้สองกับสามนั่นนะหลักสิบนะครับ นะได้สองกับสามผมดึงเอาแค่สามมานะครับ อ่าแล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งที่ว่าได้ห้าเนี่ย ห้ากับเก้าอ่าเจ็ดนี่อาจจะติดดับนะครับ มันมันไม่มีหรอกเลขดับนะมันไม่มีทางเลขดับเลขเด่นอะเข้ากับสมมุติขึ้นมาซื่อละ แต่ก็คำนวณกันขึ้นมาซื่อนะแต่เจ็ดนี่ผมตัดออกเด้อ มันก็เหลือสาม ห้า เก้านะครับคือหลักสิบ หลักสิบสูตรหนึ่งมันได้สองกับสามเด่นสองตัวนะนะ ถ้าสามมามันอาจจะมาหลัก ไอ้ตัวเนี้ยให้กลับตัวด้วยนะครับ เพราะว่าสามมันเด่นอยู่หลักหน่วยล่างเห็นไหม หลักสิบล่างก็มีแล้วก็เด่นอยู่หลักหน่วยล่างนะครับอ่ะมาว่ากัน ถึง สองตัวล่างตรงนะครับ สูตรใส่ตำแหน่งเดียวอ่าบ่แม่นตำแหน่งเดียวดอก ก็คือตัวนี้นั่นแหละอ่าพี่น้องก็เห็นไปแล้วเนาะไปสูตรมันก็ได้ นะหลักหน่วยสูตรนี้มันจะเข้าหลักหน่วยนะครับสาม นะแล้วก็เอาสามยกมาเนี่ย อันนี้เป็นคอคอหนึ่ง นะหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหมุนครั้งที่หนึ่งนั่นแหละ เอาหลักหน่วยมันมานะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเนี่ยได้สามเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับได้สองเนี่ยสามก็ เพิ่มลดได้สองสามสี่ออกหนึ่งสี่เลขสี่นะครับมาหลักหน่วยสอง เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ ออกเก้าหนึ่ง ห้ายกมาเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งออกแปดห้านะครับแปด ยกมาเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง นะได้เจ็ดแปดเก้าออก แปดเก้านะครับเลขเก้ามาที่หลักหน่วย ศูนย์ยกมา เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับตัวเนี้ยศูนย์ยกมา ออกหกหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เก้าก็ยกมา เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งออกศูนย์เก้าเลขเก้ามานะครับสามยกมาเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งออกสี่สามนะครับอันนี้คือหลักหน่วยนะ ถึงวันนี้ได้หกนะครับแล้วก็ยกมา ห้าหกเจ็ดนะครับหลักหน่วยนะห้าหกเจ็ด <coughs> อ่าหลักสิบ หลักสิบใช้ตัวนี้ ใช้สองตำแหน่ง นะครับ ใช้ไอ อันนี้เก้านี่แหละใช้ข้อหนึ่งคือเก้านี่แหละมาไม่มาไม่รู้นี่ เอาข้อหนึ่งบวกกันนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นเลขห้าตัวนะหลักสิบ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลออกที่หนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สี่อ่า งวดต่อไปสี่ นี่ละสี่บวกหนึ่งเท่ากับเลขห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคือหลักสิบนะห้า หก เจ็ด แปด เก้าคือหลักสิบ หลักหน่วยเราก็ได้แล้วเลขหนึ่งนะครับ ผลออกที่เก้า หนึ่งนะครับเลขเก้าอันนี้เลขหนึ่งนะไปที่หลักหน่วย งวดต่อไป ตัวนี้บวกกันนะครับหลักหน่วยเราได้ห้าแล้วนะเนี่ย ห้า หก สี่อันนี้คือหลักหน่วย เราไปดูตัวนี้ <coughs> สอง บวกหกนะครับเท่ากับเลขแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะออกแปด ห้านะครับเลขแปด ตัวนี้เลขห้าออกแปด ห้านะครับ งวดต่อไป อ่ะ หลักหน่วยนะครับยกมาละ เลขเจ็ด แปด เก้านะครับ เลขห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคือหลักสิบนะครับ ผลออกที่แปด เก้านะครับแปด เก้า นะ ผลต่อไปศูนย์อ่าหกบวกศูนย์นะหกบวกศูนย์ได้เลขหก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่าอันนี้หลักหน่วยแล้วก็เอาศูนย์ตัวนี้ยกลงมา เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ผลออกที่หก หนึ่งนะครับหก เลขหนึ่งนะงวดต่อไป สี่บวกสองเท่ากับเลขหกนะเหมือนเดิมหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ คือหลักสิบนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์คือหลักสิบ หลักหน่วยก็เอาเก้าเรายกลงมา เพิ่ม เป็นศูนย์ลดเป็นแปดได้แปด เก้า ศูนย์ สี่บวกสองเป็นหก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ผลออกที่ศูนย์ เก้านะครับเลขศูนย์ เลขเก้า งวดต่อไป ตัวนี้ อันนี้หลักหน่วยแล้วก็ยกมานะครับเนี่ย สามก็ยกมาเลยเพิ่มลบนะ อ่าเก้ากับสี่ เก้ากับสี่ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผลออกที่สี่ สามเลขสี่ มานี่เลขสามมานี่นะครับ อ่างวดที่จะถึงนะครับ ศูนย์บวกห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคือหลักสิบนะครับ มันได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าซึ่งผมจับไปแล้วก็คือเลขห้า กับเลขเก้า แล้วก็เลขสามหกเจ็ดแปดนี่ เลขเจ็ด <coughs> อ่า หวยสัญจรนะครับให้ระวังเบิ้ลน้ำเด้อ ห้าห้าหกหก นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี่ย หลักสิบแล้วก็มีห้ากับหก หลักหน่วยก็มีห้ากับหกนะครับ <coughs> นี่แต่ผมจับไปแล้วล่ะมันเป็นห้าห้า ห้าหก ห้าศูนย์ นะ ถามว่าศูนย์มาศูนย์นี่มาจากไหนศูนย์ก็มาจาก ตัวนี้แหละศูนย์ห้าหก มาจาก <coughs> ก็คือมาจาก จากอันเนี้ย มาจากตัวเด่นเนี่ย ผมใส่ ครั้งที่หนึ่งครั้งเดียวนะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมใช้ตัวนี้ครั้งเดียวเลย คิดเลขล่างนะครับ เอามาคิดเป็นเลขล่าง ถามว่าศูนย์ห้าหกมาจากไหนมันมาจากตัวนี้ เนี่ยศูนย์ห้าหก นะครับ แล้วหกเนี่ยเอามาทำเป็นหลักหน่วย แล้วศูนย์กับห้านี่เอามาทำเป็นหลักสิบ แล้วมันก็มีจะมีตัวเด่นอีกนะครับก็คือสามตัวเนี้ยภายในสามตัวเนี้ยสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันมาหนึ่งตัวนะครับ เก้าหนึ่งสามเนี่ยมาหนึ่งตัวนะเก้าหนึ่งสามใช่ไหมมันออกหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสอง มันออกเลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง สองหกห้ามันออกเลขห้านะครับ ศูนย์ห้าแปดมันออกเลขแปด หกศูนย์ศูนย์มันออกเลขหกนะครับ อ่าสี่สองเก้ามันออกเลขเก้านะเก้าสี่สามมันออกสี่สาม วันนี้ศูนย์ห้าหกติดหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ผมก็ไม่ทิ้งนะครับ เลขศูนย์ อืม ผมไปอ่านคอมเมนต์บอกว่าจะไอทำอะไรก็ให้มันจบทีละสูตรละสูตรดีไม่รู้สูตรไหนเป็นสูตรไหนมั่วกันไปหมดเลยเพราะว่าเอากับ มันไม่ได้มั่วหรอกนะก็ทำทีละสูตรนั่นแหละแต่ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เออไม่เอาเปรียบคนดู นะครับผมจะลงให้ทีละคลิปก็ได้อ่ะคลิปนี้หลักหน่วยคลิปนี้หลักสิบ อ่าคลิปต่อไปเลขเด่นนะแต่ผมจัดทีเดียวนะครับ จัดทีเดียว นะ จัดทีเดียวให้ ซึ่งถ้าฟังเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ว่าผมมั่วนั่นแหละอืม อ่า เด่นอีกตัวหนึ่ง นะ อ่าอันนี้พี่น้อง อ่าท่านนี้เพิ่นอ่ากระช่างสังเกตเหมือนกันนะชอบเลยผมชอบ อาจารย์เอาหลักหน่วยบนเป็นตัวเด่นไปเลยก็คือหนึ่งใช่ไหม หนึ่งก็หนึ่งสองสามนะมันจะเป็นเด่นอยู่ที่ เนี่ยเอาหลักหน่วยมาหลักหน่วยบนมันเป็นเด่นเหมือนกันหนึ่งสองสาม นะครับ เนี่ยหนึ่งแล้วก็หนึ่งมาเป็นหนึ่งสองสามมันออกหนึ่งสี่เห็นไหม ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ยกมาก็เป็นศูนย์หนึ่งสองมันออกที่เก้าหนึ่งเห็นไหม เลขหนึ่งมันชนตัวนี้หนึ่งกับสองมันชนตัวนี้มันจะเด่นขึ้นมาแล้วหนึ่งกับสองนะครับอ่าตัวเนี้ยเก้ามาอยู่ตัวนี้ อ่าเจ็ดแล้วก็เจ็ดยกมาก็เป็นอ่า เจ็ดแปดเก้า อ่ะตัวนี้เด่นสี่ห้าหก อันนี้แปดกับเก้ามันชนนะครับมันออกแปดห้า ก็คือเอาเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวเด่นเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปดเก้าไปเลยนะครับ เจ็ดก็เจ็ดแปดเก้าอีก เจ็ด เจ็ดแปดเก้าเห็นไหม มันเด่นที่เจ็ดแปดเก้าอันนี้เจ็ดแปดเก้าชนกันมันออกแปดเก้าเลยสี่ สี่เป็นห้าเป็นหกอ่ะหกชนนะครับ เนี่ย หกชนกับตัวนี้มันออกหกหนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเดียว อ่าเก้าเอาเอาเก้ายกมา ได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง อ่ะ ชนกันที่เก้ากับศูนย์นะอันนี้สูตรนี้ก็ได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ผลออกศูนย์ เก้านะครับ สาม หลักหน่วยบนคือเลขสามเอาสามยกมาเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอ่ะ <coughs> เป็นสามสี่ห้าสูตรนี้ได้สามสี่ห้าสูตรนี้สามสี่ห้า สูตรนี้สองสามสี่ชนกันที่สามกับสี่เนี่ยสามกับสี่ สามกับสี่ สามกับสี่มันออกสี่สาม อ่างวดนี้ผมจะยกมาเอาห้านะ ห้ายกมามันก็จะเด่นอยู่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ด นะ ชนกันทุกสูตรก็คือห้าหกเจ็ดเด้อ ห้าหกเจ็ด อันนี้ห้าหกเจ็ด ตัวนี้ หกยกมาก็เป็นห้าหกเจ็ดชนกันทั้งสามสูตรคือห้าหกเจ็ด นะแต่เจ็ดผมตัดออกนะแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันเกิดมันมาก็ คิดแต่คิดแตนเลยนะครับเจ็ดเนี่ยไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวที่เลขเจ็ด ซึ่งมันชนกันทุกสูตรก็คือห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดนะครับก็ให้พี่น้องไปพิจารณานะ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเขียน เขียนใส่ ใส่เด่นตรงนี้ไว้ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหกนี่มันเป็น ก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด <coughs> เนี่ยมันชนกันอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ามันหลุดจากไอ้ห้ากับหกไปนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วมันชนกันแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วหลักสิบเมื่อกี้ก็มีห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะเลขเก้าผมก็ดึงมาผมก็เอาเลขเก้าเป็นเด่นสุดนะครับเพราะว่าเก้ามันมันเดินนะเก้ากับเก้ามันกำลังเดิน เดี๋ยว อืม เนี่ย นะครับ หลักสิบก็คือห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต่ผมดึงห้ากับเก้าไป กับเลขสามอีกตัวหนึ่งเพราะว่าสูตรหนึ่งมันได้สองกับสามแต่หก เจ็ด แปดนี่ ผมไม่ได้เอาไปเด้อ ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับว่าตัวไหนมันจะมาแต่จริงๆเลขอ่ะผมลงก็สรุปไปแล้วล่ะเนี่ยสองตัวล่างผมสรุปไปแล้วมันได้อยู่เก้าชุดนี้ถ้ามันหลุดจากเก้าชุดนี้ก็ <laughs> บ้านใครบ้านมันนะ อ่าเดี๋ยวเอ้ยอาจารย์เอามายังไงตัวเลขนี่เอามายังไงเนี่ยบางท่านก็ไม่รู้เนาะอยากรู้ที่ไปที่มาเออผมก็มาทำให้ทีหลังแต่เลข ผมกลัวว่ามันจะติดเลขอั้นเลขดังผมก็เลยลงให้ก่อนแล้วผมค่อยมาทำสูตรที่ไปที่มาให้ดูทีหลังนะครับ โอเค นะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอีกท่านหนึ่งคนก็ที่ว่า อาจารย์เอาให้จบทีละสูตรดีไม่รู้สูตรไหนเป็นสูตรไหนมั่วไปหมดเลยงงคนจะว่าอยู่โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ